เป๋าไม่มีเลยในกระเป๋าไม่มีเลยจกดูแล้วไม่มีเลย ไม่มีเลยครับไม่มีเลยดูทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เอาไหม
มาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าโยกโยกโยกจ้าจริงจ้าโยกไปดิ
<laughs> กาบอย่างเดียวแม่หางดีก็กาบอย่างเดียวนะคะ
โยกดิ จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
โอ้ สวัสดีค่ะ <laughs> วิ่งไปไหนนั่นวิ่ง <laughs> สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตมิ่งมงคล สวัสดีค่ะแม่หางดี แม่หางดีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ไปอ้อนอะไรพ่อ หืม
ถอยมาถอยมา
อ้อนอะไรพ่อ
ถอยมา
แม่เจี๊ยบมีอะไรให้ผมกินไหม พ่อเปาไม่มีเลยในกระเป๋าไม่มีเลยจกดูแล้วไม่มีเลย ไม่มีเลยครับไม่มีเลยดูทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ
ครับ
เอามานี่กระเป๋าแม่หนึ่งซื้อให้ได้นี่จำได้อยู่
ครับไปดิ เอาครับ ครับ
ครับมิ่งครับ
ไม่ได้ให้เต้น ครับไปดีก่อน เอาครับไปดีครับทำไง เฮ้เฮ้เฮ้
อันนี้คือสวัสดีใช่ไหม
สวัสดีครับก่อน อันนี้มันเต้นเอาเต้นเต้น
เออเอาเต้นเต้น
เต้น เต้นดีๆครับนี่ตามลงครับครับ ครับ
เออ
นี่แหละครับ
โอ้ยสับสนมิ่งสับสนค่ะ
นี่แหละครับ นี่เขาเรียกครับจำ
ระบบลวน ระบบลวนนิดนึง
เอาครับครับครับดำลงครับ ครับพ่อแม่นอันนั้นมันเต้นครับดีๆตามลง
แม่หางดีป่ะ ลูกข่อยสับสนแล้วเด้
จำ ง่วงแล้ว เดี๋ยวไปหามีเต้นหน่อยบ่ อันนี้ด้วย เอายกขากันนี่ยก ขาขึ้นเอาเต้นจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าโยกโยกโยกจ้าจริงจ้าโยกดิ
กาบอย่างเดียวแม่หางดีก็กาบอย่างเดียวนะคะ
โยกดิ จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
โอ้ยกาบนะแม่หางดีว่ะ
กราบอย่างเดียว โอ้โหเอ็ม16อีกแล้ว
โอ้ ย สุดยอดเลยมิ่ง
M16 รั่วอย่างเดียวอ่ะอุ้ยค่ายนี่รั่วมาก เอาสูง
พากันขออะไรกินนี่ฮะ
ครับไปดิครับไปดิ
ขออะไรกิน
ครับเสียง เออ ครับเสียง เออ ตามเขาเอิ้นครับแบบนี้สวัสดีครับเอ้ย
เอาพ่อจะสั่งอะไรผมจะสวัสดีเดี๋ยวจะสั่งผมเต้นผมก็ยังสับสนอยู่ครับตอนนี้
อันนี้ เอา เป็นยังกูเจ้าขอกันกินเก่งคุณน่ะเออครับนี่ละ
<laughs> อันนี้ขอ ครับข
ครับเออเอิ้นครับสวัสดีครับแบบนั้นน่ะ เออ
อกินหน่อยครับ
เอา
คือเราสั่งอะไรปุ๊บนี่จะเต้นอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้
เอ้ยเนี่ย โอ้ยแค่ถือนี่มากนี่ก็สิเต้นแล้วนี่ นี่แกล้งกันสิก็เต้นแล้วนี่
ไหน <laughs>
แกงน้ำนี่ก็สิก็เต้นเนาะน้องแก
ขนาดนั้นเลยเหรอมิ่ง อัน <laughs>
เด็ก เด็กขยันซ้อมเพื่อน เด็กขยันซ้อม
เดี๋ยวผมจะได้ไปโชว์งานต่างๆนะครับแม่ๆ
เด็กเทียละมือ
จ้างผมได้นะครับ
สิเบิดหัวแล้วพากันกินเอ้า เอาฉันเอา เบิดซ้ำ เบิด
หมดหอแล้ว <laughs> หมดหอแล้วแม่ลูกขา <laughs>
เปลี่ยนสูงกัน เจ้าระวังโดนน้ำลายหางดีใส่ได้สิหดน้ำมนต์ให้เจ้าเด้ หางดีหดน้ำมนต์ให้เจ้าเด้
เก้า เก้า เฮ้ยถึงไหมนั่นถึงนั่นถึงล้อ
ถึงวะ
ถึงอยู่
ถึงเฉย
จะเล่นไหมเล่นไหม เล่นบ่หล่อเล่นบ่ ไปแล้วไปขุดดินต่อหรือเปล่า ขุดดินต่อหรือเปล่าดินแดงนะคะตัวแดงมาดูคุณแม่ค่ะคุณแม่ตัวแดงหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ